สวัสดีครับผมบีม บี ซี บี โอเคครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนการรับ skin Yena ใหม่ก็จะเป็น skin ใหม่ล่าสุดของ Yena เลยนะฮะ มันก็จะเป็น skin แบบในธีมโจรสลัดธีมเดียวกันกับกับอะไรนะ skin ของเซฟิตประมาณนี้ก็จะเป็นออกโจรสลัดโจรสลัดหน่อย ก็จะมีกิลเดอร์หรือเปล่า แล้วก็ทอนไหมที่มันเป็นธีมโจรสลัดอ่ะ โอเคฮะ วิธีการรับ skin ก็เข้ามาในหน้าของกิจกรรมกันเลยครับ พอเราเข้ามาเสร็จเราก็จะเจอคำว่าร้านค้า พอเรากดร้านค้าเสร็จเห็นคำว่านี้ไหม login รับตั๋ว เรากดรับ login ไป มันจะมีทั้งหมดเจ็ดตั๋วนะฮะ ก็คือแบบทั้งเจ็ดวันเราสามารถกดรับตั๋วได้ทีละหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นของ login วันที่หนึ่งวันที่สองเรียงกันไปเลยจนถึงวันที่เจ็ด อย่างที่สองมาคือซื้อตั๋วพรีเมียม อันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่าซื้อที่ได้ที่ไหน ต่อมาครับก็คือแลก item ก็จะเอาตั๋ว login กับตั๋วพรีเมียมมารวมกัน แล้วก็แลกเป็น skin ก็จะมีในส่วนของ skin Yena ฮะ เห็นไหมโอ้โหสวยมากเลย ใครๆก็บอกว่ามันเหมือนแจ็คสเปโร่นะ ไม่ มันคือเหมือนตัวอะไรในหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean อะที่เป็นผู้หญิงอะผมก็จำไม่ได้อะที่มันเป็นแฟนของแจ็คสเปโร่อะชื่ออะไรก็ไม่รู้ประมาณเนี้ย หน้าตาคล้ายๆกันเลยตอนที่แบบแต่งตัวเป็นโจรสลัด โอเคครับ ต่อมาก็จะมาซื้อตั๋ว ตั๋วอะไรนะ ตั๋วพรีเมียมเปล่า ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะตั๋วพรีเมียมนะ เรามาซื้อตั๋วพรีเมียมกันในร้านค้า ไม่แพงครับ ราคาสามสิบห้าบาท ตีแบบ เป็นเงินปกติก็สามสิบห้าบาทเหมือนกันแหละ เราก็จะมาซื้อตั๋วพรีเมียมกันเลยครับ พอเราซื้อเราจะได้ครบเจ็ดอันเลยครับ อ่าโอเค เราจะซื้อไปครับปึ๊บ ซื้อไปสามสิบห้าคูปองได้เปล่า นี่แล้วเราก็กดเปิดปึ๊บ เห็นไหมเราก็จะได้ตั๋วพรีเมียมมาทั้งหมดเจ็ดอันครับ แล้วก็เข้ามาในหน้าของแลกไอเทมพรีเมียม อย่างแรกฮะ เรามีตั๋ว login อยู่ในวันที่หนึ่งเราก็จะสามารถ เฮ้ย อะไรอะอ๋อ บัตรเช่า เราก็จะได้ skin เช่ามานะฮะเรานี่เราก็จะได้ Pirate Queen มา ต่อมาครับ ก็เราก็ login ทุกวันนะครับ จนถึงวันที่เจ็ดเราก็จะได้ตั๋วมา เรามีตั๋วพรีเมียมอยู่แล้วเจ็ดใบ แล้วเอามารวมกับตั๋ว login ก็จะได้ skin ในวันที่เจ็ดนับตั้งแต่วันนี้นะฮะ หรือว่าใครจะทำ late ๆวันสองวันก็ไม่เป็นไรครับ กิจกรรมนี้มีอยู่นานฮะ ก็จะเป็น skin ของ Pirate Queen ครับ ก็จะเป็น skin ของ Yena เอาละครับ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการรับ skin Yena Pirate Queen ก็จะมีของอื่นๆอีกมากมายในการ login หนึ่งถึงเจ็ดวันนั่นแหละทุกคน ใครที่ login วันที่หนึ่งก็จะได้บัตรเช่ามาทดลอง skin ก่อนใครเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง บี ซี บี ที วี ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ